ครับสวัสดีเช้าวันที่สิบสองกันยายนนะครับ เช้าวันนี้ก็อากาศดีครับ ตอนนี้เป็นเวลาเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็รู้สึกว่านะครับ หมุขมัวนะครับ แสงแดดก็ไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงเก้าโมงเช้าแล้วนะครับ หลายๆท่านนะครับเช้านี้ก็เพิ่งไปหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวมานะครับ บางแปลงที่ ที่มีความพร้อมนะครับ ก็ สามารถที่จะไปหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวได้เลยนะครับ นะครับ สำหรับข้าวที่กำลังครับ กำลังพร้อมที่จะกำลังตั้งท้องนะครับก็จะเป็นข้าว ข้าวพันธุ์ที่จะดอหน่อยครับข้าวพันธุ์ดอนะครับ ข้าวพันธุ์ดอที่ ที่ไม่เหมือนกับ ข้าวในนาแปลงที่ถ่ายให้ดูในตอนนี้นะครับ อาจจะเป็นข้าวกคหกหรือ ข้าวหอมมะลินะครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับ หรือเป็นข้าวเจ้า ครับ พันธุ์ไหนก็แล้วแต่นะครับที่มันดอนะครับแล้วก็มีลักษณะความพร้อมที่เร็วกว่านะครับ มันจะไม่เหมือนกับข้าวแปลงนี้นะครับ ที่จะไม่ค่อยดอสักเท่าไหร่นะครับ นะครับ แต่ว่าก็เริ่มเริ่มแล้วแหละนะครับเริ่มเริ่มแล้วนะครับเริ่ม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 ที่จะ อ่าใกล้เวลาในการใส่ปุ๋ยรับรวงแล้วนะครับ ใกล้แล้วนะครับเพราะลักษณะข้าวก็รู้สึกว่า จะใบชี้ตรงแล้วนะครับใบธงก็เริ่มแทงขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ นะครับ แล้วก็นะครับข้าวก็รู้สึกว่าอวบอ้วนขึ้นมานะครับอวบอ้วนขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็บำรุงปุ๋ยครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ปุ๋ยที่ผมใส่ ใส่ในข้าวข้าวในแปลงนี้นะครับผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับปุ๋ยยูเรีย เยอะนะครับ ปุ๋ยยูเรียเนี่ยผมใส่แค่ครั้งเดียวนะครับคือในช่วงที่ข้าว ข้าวต้นอ่อนๆต้นเล็กๆนะครับให้ข้าวมัน แตกกอเร็วโตเร็วในช่วงแรกๆนะครับ แล้วก็ถัดจากนั้นมาผมก็ใช้ปุ๋ยสูตรยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ดนะครับ ยี่สิบห้าเจ็ดเจ็ด หว่านไปแล้วสองรอบแล้วนะครับ ห่างกันประมาณสิบห้าวันหว่านครั้งหนึ่งครับหว่านสองรอบนะครับ ลักษณะข้าวก็จะลักษณะเขียวอองตองนะครับ เขียวอองตองจะไม่ได้เขียวโดดเขียวปืดเหมือนเราใส่ปุ๋ยยูเรียแบบเพียวๆนะครับ หรือว่าปุ๋ยยูเรียผสมกับ ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านะครับ สิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ มันจะไม่ได้เขียวปืดเขียวดำมืดอย่างนั้นนะครับ เพราะอย่างนั้นนะผมก็ไม่อยากจะใส่เพราะว่ามันเสี่ยงมันเสี่ยงกับโรคเพลี้ยนะครับ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลหรือว่าโรคเพลี้ยแป้งนะครับ เพราะว่าข้าวมัน ข้าวมันเขียวเกินไปนะครับมันยั่วยวนพวกแมลงพวกเพลี้ยเกินไปนะครับ เรามาใช้ปุ๋ย สูตรที่ไม่โดดไม่มีไนโตรเจนโดดดีกว่านะครับ ข้าวมันจะเขียวเขียวนานกว่าแล้วก็ เขียวสวยกว่าครับมันจะเขียวอองตองนะไม่ได้เขียวมืดเขียวน่ากลัวเหมือนปุ๋ยยูเรียแบบนั้นนะครับ เนี่ยลักษณะเหมือนในรูปนี้ในภาพนี้นะครับ เขียวอองตองนะครับ เขียวอองตองเขียวนานนะครับ ในช่วงนี้นะครับในช่วงนี้ มันเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนะครับของข้าวเลยนะครับ ที่มันจะก้าวผ่านในช่วงช่วงเด็กไป อยู่ในช่วงผู้ใหญ่นะครับ ข้าวมันกำลังที่จะตั้งท้องนะครับ มันอยู่ในช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อถ้าเกิดว่าเปรียบเป็นคนก็จะเป็น ช่วงอายุ สิบสาม สิบสี่ แล้วนะครับอายุ สิบสาม สิบสี่ นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น เปรียบเทียบก็ นะครับ เด็กในช่วงวัยรุ่นนะช่วงวัยรุ่นนะครับ ครับ ร่างกายก็กำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะนะครับเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ นะครับลำต้นก็อวบอันขึ้นมานะครับ นะครับ อ่าแล้วก็กำลังที่จะตั้งท้องนะครับ ข้าวที่ ที่เห็นในภาพนี้นะครับจะตั้งท้องอยู่ในช่วง ในช่วง ปลายกันยาถึงต้นตุลานะครับช่วงนี้มันจะเริ่มกลมครับเริ่มกลมเริ่ม ใบเนี่ยชี้กระโดกระเดเลยนะครับช่วงนี้นะครับ แล้วก็นะครับใบมันก็จะไม่เขียวสักเท่าไหร่แล้วนะครับเพราะว่ามันจะเอาความเขียวของมันเนี่ยมันไปสะสมไว้ที่ลำต้นของมันนะครับมันจะเน้นให้ลำต้นอวบใหญ่แล้วก็เน้นรวง อย่างเดียวเลยนะครับในช่วงนั้นนะครับ มันก็พอเหมาะพอเจาะกับในช่วงที่เราจะหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวพอดีนะครับ ถ้าเกิดว่าดูลักษณะแล้วข้าวมันเริ่มดูดดูดความเขียวของลำของใบแล้วดูดความเขียวของใบไปบำรุงลำต้นอ่ะเราก็ใส่ปุ๋ยไปเลยนะครับในช่วงนั้นนะครับ ในช่วงปลายเดือนกันยานะครับถึงช่วงต้นเดือน ตุลานะครับ ข้าวมันก็จะได้ดูดปุ๋ยไปอย่างเต็มที่นะครับ ดูดปุ๋ยไปอย่างเต็มที่เพื่อที่จะเลี้ยงนะครับรวงข้าวที่อยู่ในลำต้นของมันนะครับ แล้วก็ ปุ๋ยมันจะข้าวมันจะสะสมอาหารแล้วก็บำรุงท้องของมันนะครับไปจนถึง ช่วงเดือนกลาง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 ตุลานี่นะครับเราก็จะเริ่มเห็น รวงข้าวเริ่มโผล่แล้วนะครับกลางกลางตุลาเนี่ยนะครับ ประมาณช่วงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบหกตุลานี้รวงข้าวก็ออกมาเยอะแล้วนะครับ ก็บางบาง บางม่องนาก็เกือบคืบแล้วนะครับ ช่วงนั้นนะครับดอกข้าวก็จะเริ่มออกมาส่งกลิ่นหอมกันทั่วทุ่งนาเลยครับ เต็มไปทั่วทุ่งนาเลยนะครับในช่วงนั้นนะนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนาผืนนี้นะครับผมขอนะครับ อ่า ขอบอกประสบการณ์เนาะจากปีที่แล้วนะครับที่ผมใส่นะผมก็จะใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวในช่วง ปลายเดือนกันยานะครับหลังยี่สิบห้ากันยาไปแล้วถึงต้นเดือน ตุลานะครับอย่างช้าสุดนะครับ ช้าสุดก็อย่าให้มัน อย่าให้มันเกินเดือนตุลานะครับ อย่าให้เกินเดือนตุลาอย่าให้เกินวันที่หนึ่งตุลานะครับ ยังไงยังไงเราก็อย่าให้เกินนะครับ เพราะว่าในการใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวเนี่ยถ้าเกิดว่าเรา อ่าใส่ช้าเนี่ยมันก็จะมีผลเสียเหมือนกันนะครับมัน มันการกินปุ๋ยของของข้าวเนี่ยมันจะมันจะกินไม่หมดนะครับกินไม่หมด ถ้าเกิดว่าข้าวมันออกรวงหมดแล้วเนี่ยครับถ้าเกิดว่าปุ๋ยมันยังอยู่ในลำต้นยังเยอะอยู่เนี่ยนะครับ ข้าวมันจะเกิดอาการ ฝ้าวนะฝ้าวก็คือเม็ดลีบนะ เม็ดลีบ ถ้าเกิดว่าเราไปลูบๆดูเนี่ยมัน มันจะรีบๆนะแล้วก็มันเม็ดมันจะดำนะเม็ดมันจะดำนะครับ ไม่รู้ว่าสารอาหารมันตกค้างหรือยังไงนะครับ ทางที่ดีเราควรจะใส่ให้มันพอเหมาะพอเจาะนะครับพอเหมาะพอเจาะนะครับอย่าให้เกิน อย่าให้เกินวันที่หนึ่งตุลานะครับ วันนี้วันที่สิบสองกันยานะครับสิบสองกันยานะฮะจะให้ดีก็ หลังวันที่ยี่สิบกันยาไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็มาเดินดูอีกรอบนึงนะครับ ว่าเป็นแบบไหนนะครับถ้าเกิดว่าข้าวในบางจุดที่มันต้นใหญ่ต้นโตเนี่ยมันก็อาจจะกลม กลมเร็วกว่านะครับ เราอาจจะใส่ปุ๋ยได้ในช่วงนั้นเลยนะครับ นะครับ เราก็ต้องดูความพร้อมของข้าวเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าข้าวเราแคละแกนเนี่ยนะครับ การใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวมันก็จะล่าช้าออกไปสักห้าวันหกวันนะครับ ครับมันต้องมันต้องสังเกตข้าวให้ดีๆนะครับก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับเพราะว่าสำคัญมากนะครับสำคัญมาก ครับคลิปนี้ก็แบ่งปันความรู้กันครับ ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับจากที่เคยทำมาหลายปีนะครับ ที่เคยทำมาหลายปีผมก็ทำในลักษณะนี้นะครับรู้สึกว่าข้าวได้ผลผลิตดีนะครับก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ